สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับมารีนบอยนะครับบิสกิตกรอบรูปปลานะครับตราโอริออนก็คือว่าเมื่อเราเห็นบรรจุภัณฑ์ปุ๊บนะครับเรารู้เลยนะครับว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ของแบบไทยแน่ๆนะครับเพราะว่าอะไรครับของไทยถ้าเกิดเป็นลายการ์ตูนเนี่ยเราจะได้รับพวกอิทธิพลนะครับมาจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะญี่ปุ่นนะครับเราทำออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นหรือว่าเราแบบดิสนีย์นะครับเพราะเราดูเจ้าหญิงมาเยอะนะครับหรือว่าแบบพวกขายคนร้อนนะครับมันจะเป็นสไตล์อย่างนั้นซะมากกว่านะครับนี่แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรูปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เลยนะครับมันไม่ใช่เลยนะว่าเป็นสไตล์ไทยมันออกสไตล์จีนพอมาดูที่ผลิตนะครับก็เลยรู้เลยว่าอ๋อมาจากเกาหลีใต้นะจ๊ะอันนี้ import มาจากเกาหลีใต้นะครับแล้วมาบรรจุขายที่ไทยนะครับก็เดี๋ยวจะลองชิมกันนะว่าของเกาหลีใต้รสชาติเป็นยังไงนะครับโอเคก่อนกินอ่านส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้ก็เขียนนะครับว่าเป็นแป้งสาลี สี่สิบหกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแป้งข้าวโพด สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แป้งมันฝรั่ง เก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำมันมะพร้าว หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรสสาหร่ายทะเลนะครับ สี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ น้ำมันพืช สี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทรายแดง สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทรายขาว สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลตินินฟิกนิก หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ corn starch หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ผงชีส ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซอสบาร์บีคิว ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เกลือ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ โซเดียมคาร์บอเนตนะครับ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ผง ดี เอช เอ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลซิตินจากถั่วเหลือง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ใส่เยอะดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้ใส่เยอะอ่ะ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราตามส่วนประกอบนะ ไอ้นี่ต้องมีรสชาติที่ซับซ้อนนะครับ อ่ะวิธีการเปิดก็เปิดแนวนี้นะจ๊ะ เนี่ยครับ ก็จะเปิดของคนไทยคนละด้านนะครับ คนไทยเราจะเปิดด้านนี้ใช่ไหมเห็นไหมครับ ต่างประเทศก็วิธีการเปิดก็เปิดด้านนี้นะจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ส่วนประกอบเยอะมากอ่ะ อยากจะดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นรูปปลาอย่างนี้นะ เฮ้ย ข้างในกลวงนะ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยมันเป็นปลาที่กลวงนะ คือเรานึกว่าเนี่ย ข้างในมันเป็นชิ้นปลาทั้งชิ้นนะ ไม่ใช่นะ ข้างในกลวงจ้า มีคำว่ากรอบนะ เฮ้ย แต่รสชาติดีมากนะครับ ให้ความกรอบ ให้ความเข้มข้น แล้วก็มีรสชาติที่ซับซ้อน อร่อย ไม่ใช่เฉพาะปลานะจ๊ะ ตัวนี้กุ้งใช่ไหมกุ้งก็มีนะครับ แล้วปลาเขาไม่มีแบบเดียวนะ มีหลายแบบด้วย แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะ อย่างแรกคือ ประทับใจเรื่องความกรอบ ไม่เคยเจอของไทยที่ทำกรอบอย่างนี้นะครับ คือว่าไงให้ดู ตรงนี้ข้างในมันกลวงใช่ไหม ความกรอบที่ได้จากการอบกรอบนี้บางมากแล้วกรอบมาก กรอบกว่าของไทยที่พี่แท่งเคยเจอนะ นี่หน้าเขาถึงต้องเอาสั่งเข้ามานะ เพื่อมาขายไทย แล้วก็รสชาติเนี่ย เนี่ยซับซ้อนนะครับ มีหลายอย่างเนี่ย มีทั้งรสชีสนะครับ แล้วก็มีรสของเนี่ยเครื่องปรุงสาหร่ายเข้ามาด้วย แล้วก็นี่ไง มีรสชาติของ ซอสบาร์บีคิวอ่อนๆออกมานะครับ คือสามอย่างนี้มันผสมกันได้ลงตัวอย่างลงตัวมาก และก็สิ่งที่นำก็คือนำในรสชาติของสาหร่ายทะเลอ่อนๆออกมานะครับ เนี่ยเราก็มีความหวานอะไรนิดนึงอ่ะซึ่งลงตัวมากแต่ว่า base หลักๆก็คือ เมื่อเรากินเข้าไปนะครับ เราเจอรสชาติสาหร่ายทะเลก่อนนะครับ ตามมาด้วยแบบชีสนะครับ แล้วก็มีพบบาร์บีคิวนิดนึงโอเคครับ ตัวนี้ทำได้ดีทำได้ดีมากเลยแบบว่า เฮ้ย มีหน้าเข้าใจเลยว่าทำไมต้องสั่ง import มาจากของไอเนี่ย เกาหลีนะครับ และที่สำคัญก็คือที่ที่ยังประทับใจอยู่นะ คือตัวเนี้ย ความบางกรอบเนี้ยของไทยไม่มีใครทำบางกรอบขนาดนี้ และกัดก็กรอบด้วยนะครับ โอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้ไปประมาณนี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ